วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะครับ ทางคณะกรรมการกลั่นกรองผลงานเศรษฐกิจพอเพียง นำโดยท่าน รองผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับท่านดำรงอาริกิจนะครับได้มาตรวจเยี่ยม ที่บ้านผาช้างมูบนะครับหมู่ที่หนึ่งตำบลสันปะม่วงอำเภอเมืองจังหวัดพะเยานะครับ บ้านผาช้างมูบ อยู่ห่างจากที่ว่าการอำเภอประมาณสิบกว่ากิโลเมตรนะครับอยู่ติดกับวัดอนารโยนะครับบ้านผาช้างมูบนี้มีความโดดเด่นและมีชื่อเสียง ทางด้านการปลูกผัก สวนครัวปลอดสารพิษอย่างที่ท่านเห็นนะครับเป็นผลิตภัณฑ์ของหมู่บ้านนะครับบ้านนี้ มีการปลูกผักพืชผักสวนครัวออกจำหน่ายในท้องตลาดนะครับจน มีชื่อเสียงนะครับที่โด่งดังนะครับเป็นบ้านที่ มี การปลูกพืชผักที่ไม่ใช้สารเคมีเลยนะครับใช้ปุ๋ยหมักปุ๋ยชีวภาพ ในการ ปลูกผักนะครับผักที่ออกมาจะ มีคุณภาพปลอดสารพิษ ต่อร่างกายไม่มีเลยนะครับและก็มี ความสวยงามของผักนะครับจน มีชื่อเสียงในท้องตลาดนะครับทุกครัวเรือนจะมีการปลูกพืชผักสวนครัวนะครับ บ้านสันผาช้างมูบนั้นนะครับ ได้ส่งเข้าประกวดประเภทหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงอยู่เย็นเป็นสุข โครงการของจังหวัดพะเยา นะครับและเข้าประกวดประเภท โครงการเชิดชูเกียรติผู้นำเครือข่ายพัฒนาชุมชนดีเด่นนะครับและวันนี้คณะกรรมการซึ่งท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดท่านดำรงอาริกิจพร้อมคณะกรรมการก็ได้ออกเยี่ยมกิจกรรมดีเด่นในพื้นที่ด้วย ใครจะรู้บ้างว่านะครับหน่อไม้ทำอาชีพสร้างรายได้ให้กับนายประยุนใจการ ซึ่งทำปลูกไผ่หวานนะครับไผ่หวานสร้างรายได้ที่น่าพอใจนั่นก็คือ ขายหน่อไม้ได้วันละ สองพัน บาท นายประยุนใจการนี้ ได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือ จากโครงการแก้ไขปัญหาความยากจนหรือกขคจของกรมการพัฒนาชุมชนจนสามารถยืมเงินกู้เงินกขคจ สี่พัน บาทและมาลงทุนทำสวนไผ่ไผ่หวานนะครับปลูกไผ่หวานขณะนี้สร้างรายได้ให้กับนายประยุนใจการถึงวันละ สองพัน บาทครับผม พืชผักสวนครัวที่สวยๆที่ผมที่ท่านเห็นนี้นะครับมีทั้งบวบ บวบเหลี่ยม บวบกลมนะครับแล้วก็มีถั่วฝักยาวแล้วก็มีมะเขือ เป็นพืชผักสวนครัวที่พ่อเม็ด ยาดีนะครับพ่อเม็ดยาดีเป็นผู้นำอาชีพก้าวหน้าของบ้านผาช้างมูบหมู่ที่หนึ่งตำบลสันตะม่วงอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาเป็นแบบอย่างที่ดีของหมู่บ้านนะครับและก็มีการขยายผล ของพ่อเม็ดยาดีนะครับ และยังพ่อเม็ดยาดีนะครับ ปลูกผักสวนครัวเป็นและก็เป็นผักที่ปลอดสารพิษด้วยเป็นที่ต้องการของตลาดส่งออกจำหน่ายภายในตัวอำเภอ เมืองพะเยาครับ พ่อเม็ดยาดีนะครับเป็นผู้นำอาชีพก้าวหน้าของบ้านสันผาช้างมูบนะครับผาช้างมูบหมู่ที่หนึ่งตำบลสันปะม่วงนะครับ พ่อเม็ดยาดีนี่ รวบรวม
ครับรวบรวมสินค้าของเกษตรกรในบ้านเฮาครับ
ครับ
ของกลุ่ม ปลูกผักปลอดสารนี่ครับไปจำหน่ายที่หลังตลาดครับ
เพราะฉะนั้นนี่ พี่น้องประชาชนจะเอาพืชผักเหล่านี้มาส่งให้พ่อเม็ดเหมือนกันครับ
ครับ
มีมีกี่เจ้าที่ทำเหมือนพ่อเม็ดไหมครับ
โอ้ผมโอ้หลายครับประมาณสี่ห้าเจ้าเนาะแล้วก็ปอกก้าที่อื่นเขามาฮับตัวเองข้อบ้านเขาส่งเสริมในตัวนี้ครับ
แล้วก็พ่อเม็ดปลูกปลูกเองพ่องก็ครับมีมีปลูกคนเดียวพ่องก็
ปลูกประมาณสี่ไร่ครับ
ประมาณสี่ไร่นะครับ
ครับ
ก็มีพืชผักสวนครัวทั้งมีบวบเหลี่ยม
บวบเหลี่ยมบวบหอม
บวบหอม
บวบปลาครับ
บวบปลา
แล้วก็มะเขือ
แล้วก็มะเขือยาว
มีผลผลิตอีกตัวหนึ่งคือ
มะเขือ
เขาเรียกน้ำเต้า
มะเขือ น้ำเต้าอีกนะครับพริก
มะเขือมะเขือเปราะพริก
ตามฤดู มีพืชผักสวนครัวทุกทุกทุกฤดูเลยตลอดตลอดทั้งปีแล้วก็
ออกออกออกสู่ตลาดทุกฤดูกาล
แล้วก็พ่อเม็ดได้เป็นคนรวบรวม พืชผลเหล่านี้ไปสู่ตลาดไปขายเองหรือไปส่งครับพ่อครับ
ไป ทั้งส่งทั้งขายแล้วครับ
ทั้งส่งทั้งขายน่าขายเองเลย
ครับขาย
นะครับก็มีรายได้วันประมาณเท่าไหร่พ่อ
ก็เฉพาะส่วนตัวเนาะ
ครับ
ก็ประมาณวันหนึ่งพันกว่าบาทถึงสองพัน
พันกว่าบาทถึงสองพันก็เป็นรายได้ที่บรรเลวเลยนะครับเนาะจะดีนะเนาะ
ครับ
ครับก็เป็นพ่อเม็ดนะครับก็เป็นตัวอย่างในด้านการ เป็นพ่อค้าด้วยนะครับช่วยเหลือประชาชนนะครับรวบรวมผลิตภัณฑ์เกษตรไปส่งออกตลาดทำให้ เรื่องทำเรื่องการตลาดของพืชผักสวนครัวของบ้านสันปะม่วงด้วยครับก็เป็นตัวอย่างที่ดีด้านเศรษฐกิจพอเพียงครับ พื้นที่กว้างใหญ่ไพศาลที่ท่านเห็นด้านหลังผมนี้นะครับเป็นพื้นที่การเกษตรของบ้านผาช้างมูบหมู่ที่หนึ่ง ซึ่งบ้านผาช้างมูบนี้มีความโดดเด่นก็คือเป็นหมู่บ้านที่ครัวเรือนทุกครัวเรือนมีการปลูกพืชผักสวนครัวปลอดสารพิษ และส่งออกจำหน่ายในท้องตลาดในอำเภอเมืองเพราะฉะนั้นในตลาดต่างๆในของเขตอำเภอเมืองนี้ผักส่วนใหญ่จะเป็นผักของบ้านผาช้างมูบนะครับมีการ หมู่บ้านนะครับได้มีการส่งเสริมนอกจากจะเป็นการปลูกพืชผักสวนครัวเพื่อบริโภคเองแล้วนะครับบ้านสาผาช้างมูบแห่งนี้ยังเป็นบ้านที่มีการส่งผักออกจำหน่ายปลูกผักปลอดสารพิษออกจำหน่ายในท้องตลาดสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำอย่างดีด้วย นายประดิษฐ์ทวิโลผู้ใหญ่บ้านผาช้างมูบหมู่ที่หนึ่งตำบลสันมะม่วงอำเภอเมืองจังหวัดพะเยานะครับได้เป็นผู้นำ ที่พาชุมชนพาครอบครัว พาผู้นำต่างๆเครือข่ายต่างๆปฏิบัติตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระเจ้าอยู่หัวนะครับท่านพ่อหลวงครับพ่อหลวงนั้น ดำเนินขับเคลื่อนเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงในหมู่บ้านของท่านอย่างพ่อครับที่เป็นจุดเด่นของหมู่บ้านครับ
คือจุดเด่นของหมู่บ้านคือเขาเพียรเศรษฐกิจพอเพียงก็คือยืดรับ เนาะขยันอดทนประหยัดนะครับก็ คืออาชีพนะครับนี่แปลงของผู้นำอาชีพก้าวหน้า นะครับตีในหมู่บ้านหันว่ามันดีแล้ว ปลูกผักพืชผักปลอดภัยจากสารพิษมันดีขายดีตัวนี้นะครับ แล้วก็ที่นี่ผู้นำก้าวหน้าก็เผยแพร่นะครับเผยแพร่ให้กับเจ้าบ้านเลยให้ความรู้กับเจ้าบ้านไปไปปลูกนะครับแล้วก็เขาหมู่บ้านในหมู่บ้านผมก็มี ศูนย์เรียนรู้แล้วก็ไปแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันตรงนั้นว่าเขาจะเนี่ยสิ่งไหนที่จะให้เจ้าบ้านได้ มีรายได้เพิ่มขึ้นแล้วก็ลดรายจ่ายลงมันสิ่งนั้นเขาก็จะได้ไปหารือและทำประชาคมหมู่บ้านต่อไปครับ
ครับจุดเด่นของบ้านผาช้างมูบก็คือการปลูกพืชผักปลอดสารพิษนะครับ
ครับผม
ส่งออกจำหน่ายทั่วทั้งในอำเภอ
ครับผมครับผม
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ที่นี่ครับเป็น แหล่งน้ำที่สำคัญนะครับของบ้านผาช้างมูบนะครับเป็นระบบชลประทานนะครับซึ่ง กรมชลประทานได้มาสนับสนุนนะครับเป็นการนำน้ำจากอ่างเก็บน้ำข้างด้านบนนะครับนำ น้ำเหล่านี้นะครับ นำไปต่อท่อแล้วก็ไปสู่พื้นที่การเกษตรของบ้านผาช้างมูบทำให้บ้านผาช้างมูบมีน้ำ น้ำการเกษตรอย่างพอเพียง พอพวกคณะทางคณะกรรมการนะครับได้เดินทางมาถึง โรงเรือนนี้นะครับเป็นโรงเรือนเกี่ยวกับการ ทำถ่านอัดแท่งนะครับซึ่งบ้านผาช้างมูบนะครับนอกจากที่จะมี ความเก่งทางด้านการปลูกพืชผักสวนครัวปลอดสารพิษแล้วนะครับก็ยัง มีการส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสมนะครับนั่นก็คือการทำถ่านอัดแท่งเพื่อใช้ในครอบครัวและออกจำหน่ายครับ ในอาคารโรงเรียนนะครับการทำถ่านอัดแท่งนะครับวัตถุดิบที่ใช้ทำถ่านอัดแท่งนะครับคือ เศษ กะลามะพร้าวนะครับแล้วก็พวก เศษของพวกกะลามะพร้าวนี่นะครับเป็นวัตถุดิบที่เหลือใช้ภายในครอบครัวนะครับได้นำมาเป็นวัตถุดิบในการทำถ่านอัดแท่งนะครับแล้วพอได้ตรงนี้แล้วก็ ไปตรงโน้นนะครับเป็นเครื่อง นะครับเป็นเครื่องมือในการทำถ่านอัดแท่งนะครับด้านในนะครับ กระบวนการขั้นสุดท้ายนะครับก็ได้ผลผลิตออกมาก็คือเป็นถ่านอัดแท่งเป็นถ่านที่มีคุณภาพนะครับใช้สำหรับหุงต้มแล้วก็ ไม่มีควันนะครับแล้วก็อยู่ได้นานนะครับให้ความร้อนได้สูงครับ นี่นะครับเป็นสถานที่ที่ใช้ทำทำน้ำหมักชีวภาพครับจากหอยเชอรี่ครับด้านในนะครับเชิญท่านชมน้ำหมักหอยด้วยหอยเชอรี่ครับใช้ ครับตรงนี้ก็คือน้ำหมักชีวภาพที่ได้ได้มาจากการหมักนะครับมีตัวหนอนมีอันนี้ก็เป็นถือว่าเป็นจุลินทรีย์ชีวภาพนะครับใช้ใช้สำหรับในการเกษตรครับเป็นปุ๋ยนะครับแล้วก็เป็นบำรุงพืชต่างๆครับที่คณะกรรมการจะเดินทาง ไปประกวดกิจกรรม ใน พื้นที่ต่อไปนะครับทางคณะท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับและคณะกรรมการนะครับก็ได้มาพักรับประทานอาหารณที่สวนอ่างนะครับนั่นก็คืออ่างเก็บน้ำแม่ต๋อมนะครับซึ่งเป็นอ่างเก็บน้ำ ตามโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับเนื่องในโอกาสเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษานะครับแปดสิบพรรษาห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบนะครับอ่างเก็บน้ำแห่งนี้เป็นอ่างเก็บน้ำที่หล่อเลี้ยงในพื้นที่การเกษตรของบ้านผาช้างมูบและตำบลสันประม่วงนะครับในพื้นที่ กว้างไกลนะครับทำให้ราษฎรมีการเกษตรใช้ในการเกษตรในได้ดีอย่างยิ่งครับ
ยามลมหนาวพัดโบกโบยโชยชื่น เหล่า สกุล ร้องรื่นรม หมู่ดอกไม้ ชวนพมรร่อนชม ช่างสุขสมเพลินตาน่าดูชูใจ